เช้าวันนี้นะครับ แวะมาดูฟักทองในสวนหลังบ้านที่ปลูกลงในถุงใบไม้หมักนะครับ ก็พบที่เรื่องที่น่าตื่นเต้นยินดีนะครับ ฟักทองออกดอกแล้วนะครับ โอ้โหคิดว่าไม่ออกดอกซะแล้วนะครับ รู้สึกว่า จะใช้เวลานานกว่าคนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตก็คือ ตรงนี้เป็นจุดที่ได้รับแสงเฉพาะช่วงเช้า ในเวลาไม่นานนะครับ ถูกแดดระยะสั้น ทำให้ฟักทองออกดอกช้า แต่นี่ครับดูนะครับ เขาขึ้น เลื้อยขึ้นไปบนยอดไม้เลยนะครับ แล้วก็ ห้อย เถานะครับลงมา แล้วก็ออกดอกเต็มเลยนะครับออกเป็นตุ่มๆแล้วนะครับ ก็คือสรุปว่าฟักทองนี่เขาจะต้องถูกแดด ไม่ถูกแดดไม่ออกดอกนะครับ นี่นะครับข้างล่างนี่ งามดีเลยนะครับแต่ไม่มีดอก เพราะว่ามันร่มนะครับ โดนแดดน้อยมากนะครับ โดนแดดเฉพาะช่วงเช้ากับสายๆนะครับ เลยทำให้ออกดอกช้า ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบางส่วนเราจะตอนนะครับจะตอน กิ่งของฟักทองลงไปปลูกที่สวนนะครับ ตอนนี้ต้นก็เจริญงอกงามดีนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ย้อนแสงนิดนึง นี่ครับดูนะครับ ไปออกบนรั้วนะครับ เรียงสลอนเลยนะครับ ฟักทองที่ปลูกในถุงใบไม้หมักนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่า จะติดลูกสักกี่ลูกนะครับ